อยากได้ Isuzu 4 ประตูผ่อน 8,000 ต้นๆ มีไหมเซลล์ดนมีให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะเป็น Isuzu นะตัวปี 2020 นะสวยๆ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพาชมรถทั้งคันนะ คันนี้นะด้านหน้าหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu ปี 2020 เกียร์ออโต้นะครับผ่อนอยู่ที่ 8,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะ มองหาอยู่อยากได้นะ ทักปรึกษาเซลล์ดนได้นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ จอดอยู่ที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สาขาปราสาทสุรินทร์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในก่อน ตัวนี้นะครับพวงมาลัย power สวยๆ แบบนี้เลยนะครับเครื่องเสียงดัง แอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้นะ ตัวนี้ได้เลขไมล์นะ 79,000เท่านั้นเองนะครับนะ ใครที่อยากจะมาเห็นรถตัวจริง และอยากมาทดลองขับนะ ก็มาได้นะครับ เจอกันได้นะครับที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สาขาปราสาทสุรินทร์นะครับอ่ะด้านหลังสวยๆ แบบนี้นะเรียบร้อยนะ ลองนั่งนะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับเนาะสะดวกวันไหนยังไงทักบอกเซลล์ดนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะมี liner ให้เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังไฟท้ายนะสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่มองหานะอยากได้ Isuzu 1.9 นะ ตัวปี 2020 เรามีแล้ว แล้วก็อยากได้ค่างวดผ่อนประมาณ 8,000 ต้นๆ ก็คือผ่อนอยู่ที่ 8,300 สนใจนะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์บ้านเขียวได้เลยนะครับ แล้วคุยรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ แล้วสนใจอยากมาเจอกันนะมาได้นะครับที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สาขาปราสาทสุรินทร์นะครับโอเค แล้วเจอกันนะครับ